ดึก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 เสาโกเอิด ดึกดึกเสาโกเสาโกเสาโก น้ำมัน น้ำมันปลูกใหญ่เพิ่นแล้ว เสาโกเสาโก เอาเลยผู้ใดน้ำมันไหลดึก นั่นละ ยายเสียเสือ แน่ ผู้ใดว่าหกล้อดีผู้ใดว่า แน่ ผู้ใด ว่าใดครับ แน่ ระหว่างขาวกับชมพูครับทีมงานมาน้ำกันครับ ไงกุ๊บ เสียงมาดังครับ หมุนเนื้อเขาครับ มันว่าไงวะนะมันว่าไงเอาไหมเอาไหมมันว่าไง เอาไหมมันว่าไง ไอเย็นว่าไง ดึก เด้อนั่นละมันยังไงมาเนี่ยดึกเอาครับมาเนี่ย นั่นแหละ นั่นล่ะ เอาเลยเอาเลย เอาเลยบุญบ้านเขามันต้องยิงไง <laughs> บุญบ้านเขามันต้องยิงไงตัว
ไงกุ๊บครับพี่น้อง
บัดนี้ไปเอาหญ้ามาป่วยเพิ่นเด้อบัดนี้
โอเคครับ หอมปากหอมคอครับ
รถก็กำลังทยอยกลับกันครับ ปูนกำลังลงครับ เพิ่นลงใส่ละปูนลงพี่สิ นั่นเขากันเบาๆเด้อเพจเบาๆเด้อ เนอะเด็กแกแมคโครครับ มาท่านแกกองเลยแมคโคร ป้ายแดงครับ สายไฟสายไฟ เอายังครับยังไม่พอครับยังไม่พอครับ เอาครับมาด้านพอครับ ยายเสียซื้อเสียงครับผม ยายเสียซื้อเสียงครับผม จาก สารคามกับร้อยเอ็ดครับผมไปเสียงกันครับผมแหมเหลียวเห็นทางของมาล่ะ ดึกโอ้โห จะเป็นควนดำควนขาวครับ โคตรมันครับผู้ใดว่าหกล้อดีบ่ได้ครับ คนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกครับ เฮ้ย สวัสดีครับ อันนี้ใครครับนี่ สวัสดีครับ อันนี้คุณอินครับผม โอ้เจอตัวจริงนี่สวยมากครับ เอาบทันพ่อปะ
โอ้ยเราเขาไม่เวียนหัววะเนี่ยนะ
อ๋อกำลังขึ้นครับ กำลังขึ้นครับกำลังขึ้น
ย้ายจากตรงนี้ไปอยู่ตรงนู้นแทน
เอาหยามาปูให้เพิ่นมาเนี่ยกลับวันไหนนี่
กับวันนี้
วันนี้เสร็จนี่เลยบ่ ไปไหนต่อ
กลับบ้าน
กลับบ้านเลย ตัวจริงคือสวยแท้ประมาณ100
<laughs> ไปหาก่อน
<laughs> รถแห่เข้าไว้โพสรถแห่
ร้อนเนาะสารคามนี่
ห่อนนี่ดิ ฝนตกบ่ขึ้น
บอ
ตกพอดีไล่ อีกสักรอบครับ ทีมงานสารคามร้อยเอ็ดครับ เอาป่ะเนี่ย เอาป่ะเนี่ย บอจอดเปิดเพลงครับ ฟังครับ นี่บอครับ ขี่คันเซ็ต ฝุ่นเยอะ ยายเสียเสือครับยายเสียเสือ เอาถอยหลังดีกว่าจะบ่คือหมู เขาซ้องแล้วครับเขาซ้องแล้วปันงัว เอาทางเกียร์สอง นั่นล่ะยายเสียเสือเสียงครับ นี่ ผู้ใดขับน้อยนะเทียบบักเจ้าของรถจะได้เต้นไป นี่นี่นี่ ผู้ใดว่าหกล้อดีบ่ได้ครับผม บ่แพ้สัตว์ใดในโลกครับ <laughs> ประกวดรถ